แมท ภีรนีย์รีวิว ยี่สิบห้า วันแรกหลังเป็นแม่น้องภีรันทำสถิติใหม่จนมามี้ต้องอ้อนวอน เข้าสู่เกือบเดือนแรกของการเป็นคุณแม่มือใหม่ แมท ภีรนีย์เผยความในใจหลังเลี้ยงน้องภีรันมาครบ ยี่สิบห้า วัน งานนี้มีสถิติใหม่เกิดขึ้นจนทำเอาคุณแม่ต้องออกปากขอร้องลูกชายกลางไอจี ด้านสามีเฟม ภีมเดช คอมเมนต์ให้กำลังใจสุดซึ้ง ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวที่ทั้งท้าทายและมีความสุขสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของลูกชายสุดที่รักน้องภีรัน พร้อมรีวิวชีวิตการเป็นคุณแม่ในช่วง ยี่สิบห้า วันแรกที่ผ่านมา ซึ่งไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การพักผ่อนที่คุณแม่ทุกคนถวิลหา โดยสาวแมทระบุว่า ยี่สิบห้า วันสำหรับการเป็นมามีภีรัน เมื่อคืนมามีได้นอนยาวๆ สี่ ชั่วโมง เต็มเป็นครั้งแรกในรอบกี่เดือนไม่ได้นับ แต่มันดีที่สุดเลยครับ คืนนี้ขออีกได้ไหม การที่ลูกน้อยยอมนอนยาวถึง สี่ ชั่วโมงเต็ม ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของคุณแม่มือใหม่ จนสาวแมทถึงกับต้องอ้อนวอนขอให้คืนต่อๆ ไปเป็นแบบนี้อีก ทำเอาเหล่าบรรดาคุณแม่ในโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์เข้าใจความรู้สึกนี้กันอย่างล้นหลาม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ